สบายดีเพื่อนๆเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวบัวคำสิพามากินบักม่วง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สาวบัวเด้อก่อนสิกินก็ ขอเว้าจักเล็กจักน้อยเนาะ เฮาเฮ็ด YouTube นำกันเฮาก็ต้องจริงใจนำกันเนาะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาหาก็มาชมก็มากดไลค์ให้กัน สู่คลิปเนาะสาวบัวคำไปบ้านใดไป เบิ่งคลิปไลค์ให้กันหั้นก็มีแต่เบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้นำสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆมาหาบัวก็บ่ฮู้ว่า ให้ไลค์ ชมให้บัวบังอยู่บ่เนาะ เช็กอยู่เช็กเบิ่งไลค์เด้อพี่น้อง ที่ว่าบัวเข้าไปหาไผก็ต้อง ไลค์ไลค์เลยยอดชมโลด จบคลิปจบคลิป บ่จบก็ประมาณครึ่งก็ ก็ได้เบิ่งให้สู่คน เราก็ต้องช่วยกันจริงใจต่อกันเนาะเฮ็ดคลิป บ่แม่นว่าสิมาฝาก แต่ข้อความ ไว้ให้อ่านให้ตอบจนเมื่อยไลก์ก็บ่ให้ชมก็บ่ให้อันนี้เว้าเป็นบางคนเนาะจ้า อาจจะของหั้นก็อยากไลก์ตั้งแต่ไลก์ได้อยากได้ยอดชม บัดที่บ่ให้คนอื่นบางคนก็เป็นแนวนั้นเนาะ อาจสิส่วนน้อยเนาะส่วนหลายหั้นชาว YouTube เราก็ มีน้ำใจให้กันคุคนอยู่เนาะจ้าเนาะ ว่าหลายยายห่างก็มากินกันเลยเนาะ แม่นว่า อยากไลก์อยู่ฝ่ายเดียว คนอื่นก็บ่ให้เขาอะ มันก็ มันก็คือเห็นแก่ตัวเกินไปเนาะจ้า ว่าหลาย เว้าจมน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งรำคาญกัน <laughs> มาสังเกตเบิ่งยอด ยอดคอมเมนต์กับกับยอดชมมันแตกต่างกันน่ะนะหรือว่าเขาเข้ามาฝาก ไว้ซื่อๆบัด ของเจ้าของน่ะให้คนอื่นชมบ่ อยากได้แต่เจ้าของบ่อันนี้เว้าบางคนเด้อพี่น้อง <laughs> มันกินหมูม่วงเปรี้ยวๆแก้ง่วงกันเด้อพี่น้องเด้อ จมหน่อยหนึ่ง <laughs> บ่เคยบ่ได้เว้านำพี่นำน้องจักเทื่อเฮ็ดคลิปมาเนี่ยเว้าบ่ค่อยเป็น เฮ็ดก็เฮ็ดมาโดนแต่ก็ยังบ่ทันถนัดกับกล้องอยู่เด้อพี่น้อง ยังกะเก๋อกะกาอยู่คิดอิหยังก็บ่ออกเห็นหน้ากล้อง กินงานเฮ็ดงานง่วงๆก็
ราคาเท่าไหร่นะ
เฮ็ดงานง่วงๆมากินบักม่วงเปรี้ยวๆ แก้ง่วงแก้ส่วงพี่น้อง ให้กินไปก็สิคุยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นั่ง นั่งเย็บผ้าอยู่ ก็เสียบแบตเปิดโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆเย็บไปนำเปิดไปนำ สิเบิ่งจบแล้วก็กดได้กดได้ มีโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่ว่านั่งชมให้เพื่อนๆอยู่เบิดมื้อ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆบางคนนั่น สิมีน้ำใจอยู่บ่เนาะบางคนเขาก็ชมให้ส่วนมาก ว่าว่า คอมเมนต์ตอบจนเมื่อยแต่ว่ายอดชมน้อยเดียว เราต้องช่วยกันไปเนาะ ช่องน้อยๆเราจั่งซี้เราก็ต้องช่วยกันไปสิมีผู้ใดมาเบิ่งถ้าเราพวกเพื่อนๆ YouTube นำกันเบิ่งช่วยกันเนาะ ช่วยกันจริงใจต่อกันนะเฮ็ดนำกัน ไปสู่ฝันนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> สิสิอยากได้แต่ของไปแต่เจ้าของก็ มันก็บ่เป็นสิทิ้งเพื่อนๆมันก็บ่เป็นเนาะ ไปนำกันเฮ็ดนำกัน แซ่บๆเปรี้ยวหวานๆมะม่วงสามรส มาเด้อพี่น้องกินนำข้อยเด้อ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหวานๆน้ำปลาแดก ปลาแดกหวานๆ กินแล้วก็นั่งเฮ็ดงาน เบิ่งคลิป YouTube ไปนำ พี่น้อง ชมคลิปให้เพื่อนๆไปนำ ชีวิตของสาวเย็บผ้า